สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์เดียนะคะพยากรณ์นะคะ ชื่อจริงชื่อพิรุณณัฐมีทรัพย์นะคะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของในงานนะคะ แล้วก็ได้รับการคัดเลือกนะคะ ให้เป็นผู้หนึ่งที่ได้รับรางวัลพระพิฆเนศนาคราชในปี หกเจ็ด ครั้งนี้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะอาจารย์เดียก็ได้ เรียนวิชาโหราศาสตร์นะคะ อยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติแห่งประเทศไทยค่ะแล้วก็ขออนุญาตนะคะ <laughs> มีหลายสมาคม แล้วก็ยังมีสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ แล้วก็สมาคม โหราศาสตร์แห่งประเทศไทยนครออนไลน์ค่ะ เป็นลูกศิษย์ของหลายๆสมาคมเลยนะคะ ปัจจุบันก็ดูเป็นหลักในเรื่องของเจ็ดตัวเก้าฐานนะคะ แล้วก็ยังทำเกี่ยวกับมหายันนะคะ เกี่ยวกับ มหายันเทพนะคะ เป็นอักขระวิจิตรโบราณนะคะ ของสมาคมโหราศาสตร์และนักพยากรณ์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์พจน์นะคะ ศิษย์ตำหนักเซียนนมาพทะนะคะ แล้วก็อาจารย์นะคะ ก็ได้ศึกษาวิชานี้นะคะ แล้วก็นำวิชานี้มาช่วยเหลือนะคะ ในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ดำเนินการชีวิตนะคะ ใครที่อยากจะสนใจนะคะ ปรึกษานะคะ ในเรื่องของการเออเราจะมีปัญหาเราจะทำยังไงดี รหัสชีวิตเราเป็นยังไง แต่ละคนชาติกำเนิดชะตาดวงกำเนิดที่เกิดมากับลัคนาเป็นอย่างไรนะคะ ปรึกษาอาจารย์ได้เลยค่ะ ยินดีนะคะ ในช่องทาง Facebook นะคะ พิพิรุณัฐอาจารย์เดียพยากรณ์ค่ะ